ต่อไปขอเชิญพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านได้ขออนุญาตที่จะนำเสนอ PowerPoint จำนวนเจ็ดแผ่นประกอบการอภิปรายขอเชิญครับ
ครับ กราบเรียน ประธานสภาที่เคารพ กับผมพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน สมาชิกลำดับหนึ่งเก้าเจ็ด ผมรีบยื่นเลยครับยื่น ขออภิปราย ดูหัวข้อผิด คิดว่าเป็นเรื่องปฏิรูปตำรวจ เลยรีบยื่น งั้นทำความเข้าใจก่อนครับถ้าผมอภิปราย ไม่ตรงกับแผนการปฏิรูปที่ทำการศึกษามา ก็ให้ถือซะว่า ท่านไปเขียนแผนปฏิรูปไม่ตรงกับผมอภิปราย แต่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับแผนนี้ครับ เมื่อพูดถึงเรื่อง หน่วยงานทาง ก็คงต้องทำความเข้าใจกับคำว่าทาง ตามพรบการทาง ตามพรบทางหลวงขออภัยครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แบ่งทางเป็นห้าลักษณะครับก็คือทางหลวงพิเศษ ทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวงสัมปทาน ทางหลวงชนบท ทางหลวงท้องถิ่น ชี้แจงแผนเมื่อสักครู่หน่วยงานรับผิดชอบก็คือกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ตามแผนปฏิรูปก็จะพูดถึงเรื่องความเชื่อมโยงของสามหน่วยงานรับผิดชอบเป็นหลัก แล้วก็จะมุ่งไปที่เป้าหมายก็คือ เพื่อให้หน่วยงานเหล่านี้ขับเคลื่อนในการ บริหารจัดการในการสร้างทางให้ครอบคลุม เพื่อความสะดวกด้านการจราจร ไม่ผิดหรอกครับ แต่ไม่ครบ ผมเลยขออภิปรายเพื่อเติมให้ครบครับ เมื่อพูดถึงเรื่องการจราจรเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องความสะดวกอย่างเดียวไม่พอครับ เราจะต้อง พูดถึงเรื่องความปลอดภัยควบคู่ไปด้วย ต้องให้เกิดมรรคเกิดผลทั้งสองเรื่อง อย่างสมดุลกัน เท้าความนิดนึงครับบังเอิญผมเป็น รองประธาน กรรมาธิการวิสามัญ เรื่องความปลอดภัยในท้องถนน ผมเคยพูดไว้ในสภานี้ครับมีตัวเลขชัดเจนว่า ขณะนี้ประเทศไทยของเรา เป็นรองแชมป์โลกครับ ในเรื่องของมีคนตายจากอุบัติเหตุทางท้องถนนเป็นอันดับสองของโลก สี่สิบห้า คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนต่อปี นั่นคือแชมป์โลกครับปัจจุบันที่ครองตำแหน่งคือประเทศ นามิเบีย เรา สี่สิบสี่ ครับ เราน้อยกว่าอยู่เพียงคนเดียวครับณนาทีนี้เราอาจจะแซงแล้วก็ได้ นี่เป็นฐานข้อมูลจากมหาลัยมิชิแกนครับ ดังนั้นในการปฏิรูป หน่วยบริหารจัดการทาง จะต้องพึง ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยด้วย ฐานข้อมูลเป็นเรื่องจำเป็นมากครับผมจะอภิปรายเรื่องเดียวคือเรื่องฐานข้อมูล หลักฐานที่เป็นที่ประจักษ์ครับถ้าฐานข้อมูลเราไม่ชัดเจนเราผิดพลาด เกิดความเสียหายครับผมให้ดูตัวอย่างนิดเดียวครับไม่ได้เกี่ยวกับใครนะ ฐานข้อมูลจากไหนไม่ทราบ เพื่อนผมเองครับ พันตำรวจเอกไกรทองจันทองใบ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองภูเก็ตเกษียณเมื่อปีแล้วครับ คำสั่งล่าสุดแต่งตั้งให้มาเป็นผู้กำกับพุนพินสุราษฎร์ธานีตอนนี้กำลังไปตัดเครื่องแบบอยู่ครับ เนี่ยครับฐานข้อมูล ถ้าฐานข้อมูลเป็นพันอย่างนี้เนี่ยแล้วไปสร้างทาง อันตรายมากครับ ผมจะอภิปรายเรื่องฐานข้อมูลใน สามสี่ ประเด็นด้วยกันครับ ประเด็นที่หนึ่งครับฐานข้อมูลของเราเองของตนเองก็คือของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านถูกต้องหรือยังท่านชัดเจนหรือยัง ท่านผิดพลาดคลาดเคลื่อนไหมตัวอย่างครับ เกิดบ่อยครับ ทุกวันนี้ผมยังขับรถลอดใต้สะพานลอยคนข้าม และลอดป้ายเหนือศีรษะโอเวอร์เฮดฮะ ก็จะบอกระยะความสูงไว้ ผมสมมุติตัวอย่างว่าสูงสักเจ็ดเมตรแล้วกัน ฐานข้อมูลก็จะอยู่งั้นนะครับตั้งแต่สร้างทางจนกระทั่งป้ายบอกว่า สะพานลอยคนข้ามนี้สูงเจ็ดเมตรนะ งั้นรถที่สูงเกินเจ็ดเมตรอย่ามาลอดนะ เมื่อปีห้าสี่ก่อนปีห้าสี่ปีสองเก้าน้ำท่วมซ่อมถนนทีหนึ่ง ปีห้าสี่ท่วมหนัก ซ่อมถนนหนักมันก็สูงขึ้นมาครับตอนนี้มันเหลือหกเมตรห้าสิบแต่ป้ายยังเจ็ดเมตรอยู่ฮะ วันดีคืนดีรถเครนมาลอดรถเครนเขาบอกเขาสูงแค่หกเมตรเก้าสิบไม่ถึงเจ็ดเมตรเขาต้องลอดได้เขาเกี่ยวสะพานลอยร่วงลงมาครับเป็นประจำเลยครับ ในภาพเมื่อเร็วๆนี้เองฮะ เกี่ยวสะพานลอยร่วงลงมาเกี่ยวป้ายร่วงลงมานี่ฐานข้อมูลเราฮะ ผมให้ดูตัวอย่างเป็นแค่ sample ฮะ พันอย่างนี้มีเยอะครับ งั้นต้องรีบ ปรับฐานข้อมูลของตนเองของเราเองฮะ ให้เป็นปัจจุบันให้เร็วที่สุด และต้องรีบแก้ปัญหานั้นฮะ น่าเสียใจมากครับ กรมทางหลวงฟ้องบริษัทที่เกี่ยวสะพานลอยร่วงลงมาแล้วแพ้คดีฮะ เพราะเขาบอกว่าหลอกเขาครับหลอกความสูงเขา เสียหายมาก เสียหายมากกว่าตั้งคนตายไปรับตำแหน่งนะ ถ้าฐานข้อมูลไม่ดีผมอาจจะถูกแต่งตั้งไปเป็นผู้บัญชาการอีกก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่สองครับ ฐานข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอ powerpoint ครับ เราต้องไม่อยู่แค่สามหน่วยงานนี้ครับผมให้ดูตัวอย่างครับ เป็นข่าวอยู่ครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานซืนนี้ก็เป็นข่าวครับถนนทรุด ที่หนองเสือที่ปทุมทรุด ทรุดลึกถึงสามเมตร ถามว่าทำไมถึงทรุด ทราบดีครับทรุดเพราะว่าน้ำในคลองส่งน้ำมันแห้ง แล้วเราไม่รู้หรือครับว่าน้ำในคลองส่งน้ำเดือนนี้ปีนี้มันจะแห้ง มันแห้งเท่าไหร่มากที่สุดที่เคยแห้งมากที่สุดทำไมเราไม่สร้างถนนให้มันทนความแห้งมากที่สุดให้ได้ล่ะครับ แสดงว่าเราไม่ได้ประสานข้อมูลกับ ชลประทานนะ ไม่ได้ประสานข้อมูลกับกรมชลประทานเพราะเราบอกว่าเขาไม่ใช่สามหน่วยนี้ เฉพาะสามหน่วยนี้จะต้องประสานข้อมูลเท่านั้นหรือครับ นี่ตัวอย่างครับ นอกจากนั้นในเรื่องของการเกี่ยงกันนะผมพูดว่าเกี่ยงกันเลยนะครับถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัย แต่น่าจะเป็นคำที่ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดครับ คำว่าทางตามพรบจราจร หมายถึงถนน แต่ให้มาไม่ให้หมายรวมถึง ทางรถไฟและรถราง ก็แปลว่าถนนเท่านั้นถ้าทางรถไฟและรถรางรถรางเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ไม่ถือว่าเป็นทางตามพรบจราจร ทีนี้ ไอ้ที่รถไฟตัดกับรถรางล่ะตรงนั้นล่ะไอ้ที่ที่รถไฟตัดกับถนนล่ะใครรับผิดชอบ เรามี ถนนที่ตัดกับทางรถไฟอยู่ทั้งหมด สองพันห้าร้อย ที่ครับ สองพันห้าร้อย จุดครับผมถามว่า สร้างระบบความปลอดภัยตรงนั้นไว้ก็คือเอาแค่ไม้กั้นเนี่ยมีกี่จุดครับ เมื่อคืนนี้ผมพยายามโทรไปที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ยังติดต่อไม่ได้จนเดี๋ยวนี้ช่วยหาคำตอบให้ผมด้วย สองพันห้าร้อย จุดมีกี่จุดครับ ที่มีไม้กั้น เมื่อเร็วๆนี้ก็อีกครับ ที่นครปฐม เลยนครปฐมไปที่ประจวบดีว่าข้ามบ้านท่านประธานไหมฮะไม่ชนกันที่เมืองเพชร งิ้วลายนครปฐมแล้วลงไปที่ประจวบ ลากไปสี่ห้าร้อยเมตร เสียชีวิตครับ แค่ไม้กั้น ซ้ายอันขวาอันเท่านั้นแหละครับ งั้นผมฝากไว้ครับว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องจะต้องมีข้อมูลแล้วนำข้อมูลไปปรับแก้ จุดเสี่ยงครับ โทษครับข้อสี่ก่อนนะ ข้อสี่ในเรื่องของความร่วมมือของประชาชนนะ เราจะต้องมีข้อมูลที่จะเอาความร่วมมือของประชาชนเข้ามาร่วมด้วย เราจะดูมันเฉพาะสามหน่วยงานนี้ไม่พอครับ เดือนนี้ ในทุกปี เกษตรกรจะเผาไร่ข้าวโพดริมถนนเส้นนี้จะเกิดฝุ่นควัน มาปกถนนมองไม่เห็นทัศนวิสัยแย่มาก ชนกันครับ จะมีการต้อน งัวควายข้ามถนนตรงนี้ ในภาพ ข้อมูลอย่างนี้มีครบไหมครับ ข้อมูลต่อไปครับ จุดเสี่ยง เป็นปัญหาด้านวิศวกรรมจราจร ที่บอกว่าโค้งร้อยศพสองร้อยศพอะไรก็แล้วแต่มีทั้งหมด หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดเสี่ยง ใครบริหารจัดการเรื่องนี้ พอไปถึงจุดจุดที่มันจะต้องมีเจ้าภาพหลายคนทิ้งเลยครับ ไม่มีเจ้าภาพหลัก ใครเป็นคนตัดสินใจ ใครจะต้องเป็นเจ้าภาพหลัก หนึ่งร้อยจุดเสี่ยงนี้ แก้ไขกันหมดหรือยัง ข้อมูลเหล่านี้แหละครับที่จะนำไปสู่ การที่จะบริหารจัดการหน่วยงานที่รับผิดชอบ เรื่องทางให้ครบถ้วน มันก็จะได้ทั้งความสะดวกและความปลอดภัย มันก็จะตอบโจทย์ เรื่องการจราจรเป็นไปด้วยความสะดวกปลอดภัยเกิดมรรคเกิดผล เกิดทั้งสองมิติขึ้น งั้นในแผนที่เสนอมาเนี่ยมันพูดแต่เรื่องความสะดวก และบริหารกันอยู่เฉพาะสามหน่วยงานนี้ซึ่งยังไม่ครอบคลุม ผมเห็นด้วยครับแต่ต้องทำให้ครอบคลุม ต้องทำให้เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมานะทั้งสองมิติ นะครับผมสนับสนุนและเห็นด้วยแต่อยากเติมให้สมบูรณ์ ด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ